สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราครับวันนี้ก็เป็นติดปากไลฟ์สไตล์นะครับ เราจะมา
แนะนำ จุดตั้งแคมป์ จุด เวะ
เราจะทำแบบนี้สัปดาห์ละ1ครั้งนะ โดยที่จะออกไปหาพื้นที่ที่ไม่ซ้ำเลย เจอที่สวยๆก็ เปิดท้ายกระบะตั้งแคมป์ปุ๊บนั่งเล่นนั่งชิวกันเลยครับ ดริปกาแฟสดเล่นนั่งกินชิวๆครับผม
จริงๆปกติตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาเวลาประมาณ6 โมง 7 โมงจะเป็นพระอาทิตย์กำลังขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ แต่ว่าวันนี้เนื่องด้วยว่าฝนตกตั้งแต่
ฝนตกครับ
ไม่ใช่เมื่อเช้าน่าจะเมื่อคืนนะฝนตก
ตั้งแต่ตกยาวมาเลยครับวันนี้
<laughs> ฟ้าก็เลยครึมๆนิดนึงข้างหลัง
ใช่แต่ก็ได้บรรยากาศดีแบบนึง ไม่ร้อนครับ
เดี๋ยวเรามาตั้งอุปกรณ์แล้วก็ดริปกาแฟกันเลยไหมพี่ตัก
โอเค เรามาจัดเซต ที่นั่งก่อนของเรากันก่อนครับ ไปดูกัน
ไปครับผม
ครับผม และตอนนี้พวกเราก็ ประกอบ
กลาง ก่อ เขาเรียกอะไรนะพี่ศักดิ์
นี่เราก็ขึงฟาชีสเสร็จเรียบร้อยครับ
อ่า
จัดพ็อปจัดพื้นที่เดี๋ยวเรามานั่งดริปกาแฟกันนะครับ เราก็มีเมล็ดกาแฟมาสอง
สองแบบนะ
แบบครับ
ของร้านไหนครับ
ไม่โฆษณาครับเขาไม่เป็นสปอนเซอร์
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับ
ทางไหนครับทางไหน
นี่ครับ
อ๋ออันนี้ร้านพบ
ใช่ครับ แต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา
ครับอีกร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่ง
แต่ต้องแนะนำนะครับว่า ของกาแฟนะผมนี่คือดีจริง
ครับแล้วอีกร้านหนึ่งธรรมดา
ๆด้านหนึ่งเป็นของ
ธรรมดา
นี่ครับ
ธรรมดาครับ
อันนี้น่าจะเทมาตอน
ร้านธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ
ครับผมอร่อยไหม
แต่เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรานะครับ
ครับแต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เม็ดหอมอยู่ครับ อยากรู้รสชาติแบบไหนก็
หาซื้อกันอีก
หาซื้อมาลองครับ
ไปหาซื้อกันเอาครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะไป เริ่ม
บดกาแฟ
บดกาแฟเลยครับ
ใช่ครับผม
ไป ลองดูครับ
หอมมากเลยครับ ยังชิมไม่ได้ครับร้อนครับ รสชาติกาแฟอร่อยครับ ทั้งสองร้านเลยนะครับอร่อยครับนี่ครับ ส่งมาได้ครับส่งมาได้
นี่นะครับ กาแฟของเราครับ กับบรรยากาศชิลๆแบบนี้ครับผม นี่เดี๋ยวพาไปเดินชมครับ หอมมากครับ ก็เป็นทะเลสาบนะครับ ถัดไปอีกไม่ไกลก็ ถึงกยแล้วครับ แต่หมายถึงว่าต้อง ไปทางทะเลนะครับ หอมมากครับ ก็เป็นที่ไฮไลท์ของพวกเราครับที่มาตกปลา มาพักผ่อนชิวๆครับนั่งเล่น เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศครับ ไป สำหรับวันนี้
ก็ ขอตัว กลับไปหาอะไรกิน
ก็ได้เวลานะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปหาอะไรกินแล้วก็เข้าออฟฟิศกันก่อน
ใช่ก็อย่าลืมนะครับ รายการนี้ รายการอะไรพี่จักร
ติดปากไลฟ์สไตล์นะครับเป็นไลฟ์สไตล์ของพวกเรานะครับของชาวติดปาก
ใช่ ก็พวกเราจะพยายามหาที่พักผ่อนที่ ลับๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
มาแนะนำกัน
ใช่ครับ
ไม่ถึงกับรับนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับแต่ว่า
แล้วก็นะครับอย่างที่บอกไปนะครับถ้า ท่านใดนะครับมีที่แนะนำนะครับให้
ใช่แบบว่าแบบมีจุดที่แบบไปตั้งแคมป์ไปพักผ่อนอยู่แนะนำเข้ามาได้เลยครับ
อยากให้พวกเรา ไปตั้ง ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับกับช่อง Tidpak Hatyai นะครับ
ครับผมแล้วก็ช่อง YouTube นะครับ
ใช่ครับเมื่อกี้ YouTube
ติดปาก หาดใหญ่ครับผมใช่ครับ ผมต้องบอกว่าช่อง Facebook
เอา
ช่อง
แฟน
พวก
เพจ
เพจของพวกเรานะครับก็ติดปาก
ติดปาก .com ครับผม
.com ครับผม
ครับนี่ก็พวกเราก็ขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ ครับผม
ครับลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย <laughs> จูบี
บุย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 
บ๊ายบาย เฮ้ย ไว้เจอกันนะ วัยรุ่นอเมริกา <laughs> ปองแปงปองแปง นี่นะครับตอนนี้ก็ ต้มกำลังรอให้มันเดือดครับ
กาแฟเดือดครับตอนนี้
เสียงชูชี่ชูชี่ครับ
ยังไม่ปรุงเลยครับ
รอให้มันพลุ่ง
ยังไม่ปรุง